ปลาที่บ้านทำเอง ปลากระดีก็มีนะ สงสัยไปตัก ตอนปลาหมอมาหรือเปล่า ใช่ไหม มันใหญ่ๆก้างออกก่อนทุกคน
อืม
เดี๋ยวมันจะตามเหงียก นี่แหละ ให้อารมณ์เหมือนกินใน อะไรนะ ปลาร้าบองเหรอ
อืม
แบบดิบอ่ะ แสบยันผม สวัสดีค่ะ วันนี้กินนัวครัวเจมจีจะมาทำอาหารเหนืออีกแล้วนะคะ มันก็คือส้ามะม่วงค่ะ เราจะหั่น มะม่วงแบบนี้นะคะ ใช้มีดสองคมทำออกมาเป็นแบบนี้ วัตถุดิบก็คือหอมแดง กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็น้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อยเนี่ยแม่ซื้อมาจากเหนือ แล้วก็ปลาร้าไม่ใช้ปรุงสำเร็จนะคะ เพราะเขาจะปรุงรสมามันจะเลี่ยน อันนี้เป็นแบบปลาร้าที่บ้านทำเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ใส่กะปินะทุกคน ละเอียดแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลอ้อยลงไป ใส่ปลาร้าลงไปเลย ปลาร้าเราแค่ บี้ๆบดๆให้มันเข้ากับน้ำพริกนะคะ เพราะว่ามันจะได้มี texture ของปลาร้า เพราะว่าเวลากินเราจะฉีกเป็นตอนๆนั่นเอง ได้เวลาคลุกแล้วจ้า ใส่ผงชูรสไปปลายช้อนนะคะ ใส่น้ำปลาอย่างดีไป มา1ช้อน 2ช้อน ก็พริกที่เราตำเมื่อกี้นะคะ เทลงไป ใส่ถุงมือนะคะทุกคน เพราะเราต้องใช้มือคลุกละ เพราะว่าทัพพีคนๆมันจะไม่เข้าเนื้อนะคะ มันก็ ตะบี้ตะบันคลุกเข้าไปเลย คลุกจนกว่าจะเข้ากัน ทุกคนดูสีดิ แสบตา สีสันแบบว่า จัดจ้านก้านโลกมาก
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลนะคะเคะ คือกลิ่นแบบดีมากอะ ดูเลย texture ของปลาร้า
คือตอนใหญ่แท้
ฉีกนะคะ คนเหนือคนอีสานก็คือกันนะคะ ฉีกปลาร้าค่ะ นี่ทุกคนทำจนมันสลดอะมะม่วงมันสลดอะเนี่ยมันสลดแล้วล่ะ สลดแล้วก็คือมันเข้ากันแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ
อยากให้ใจวิ่งค่ะ
ค่ะ วันนี้มากิน วันนี้มากินหัวโคตรเลยจี
<laughs> วันนี้กินนัวครัวเจมจี มาพบกันใน
กินหัวโคตรเจมจี
อาหารเหนืออีกแล้ว วันนี้แม่เปรี้ยวปากนะคะ อยากกินส้ามะม่วง ส้ามะม่วงก็คือ ยำมะม่วงตำมะม่วง แต่เป็นแบบเหนือนะคะ ก็วิธีทำดูในข้างต้นได้เลย ที่จริงมันกินกับหน่อขามันจะอร่อยนะ แล้วก็ผักกูดลวก ผักหนามลวกเนี้ยจะอร่อย
อยากกินผัก
วันนี้ไป
อยากกินผัก
ตลาดหาไม่เจอ เจอแต่ไอ้นี่ ภาษาเหนือเรียกว่า
อยากกินผักอ่ะ
ผักขี้หูด
อยากกินผัก
แล้วก็ชะอม
อยากกินผักอ่ะ
เผ็ดนะเนี่ย แล้วก็ใบชะพูนี่เก็บมาจากสวนเราเอง ปลอดสาร
อยากกินผัก
ไปนั่งกินกับแม่
แล้วก็วันนี้ ซื้อหม
เออู
ซื้อไข่
อ่ะนั่งลง
ข้าวนะคะ
กินโชว์เขาหน่อย
มากินแก้มนะ มากินกันเลยค่ะ
ใบไม้ ใบไม้
ใบไม้ ใบชะพู
ไปพระปูไปสวน
บ้านเราเอง
เด็ดมากทุกคน
อร่อยมาก
เผ็ด กินแล้วแบบว่าเวียนเวียนหัวนี่คือส่างอะ ปลาร้าแม่ย่าทำเองนะคะ แม่ย่าของต้นน้ำต้นข้าวทำ ปลานี่พอไปหามาเปล่า ฮะ
ใช่
ที่สระเราหรือว่าที่ไหน
ที่นา
ที่นาที่สระเราที่โคกหนองนาใช่ไหม
มันจะใบไม้
ใช่
มันไม่ใช่ใบไม้มันคือ
แล้วก็มาทำปลาร้า
ผัก
เอามาทำแจ่วบองอย่างอร่อย
อะไร ที่สวน
ทุกอย่างหาได้จากธรรมชาติ
อันนี้ผักเหรอ
เหมาะ รสชาติ พักกะโห กินข้าวไหมคะ น้องไปกินข้าวไหม ภาษาเหนือเป็นห้องว่าไข่ข้างหาง เหมาะ
อยากกินข้าว อยากกินข้าว
ตอนเด็กๆอ
อยากกินข้าว
ยู่ที่เหนือ
อยากกินข้าว อยากกินข้าวกับแม่
เมื่อก่อนอยู่ที่เหนือ เมนูนี้เป็นเมนูที่แบบว่าต้องทำกับเพื่อนฝูงเวลาไปเที่ยวที่บ้านกันและกันเงี้ย เหมือนแบบ ถ้าพูดดีหน่อยก็ ทีไทม์อะไรอย่างเงี้ย เลย ที่เหนือ ต้องเป็นส้ามะม่วง แล้วก็ใส่พริกนะ ใส่เยอะ เยอะกว่ามะม่วงอ่ะ
บะ
ไง เหมือนฆ่าตัวตายอ่ะสำลักพริก
กินผักเด็กสิ
เนี่ยกินไหมคะ
ฮะมันคืออะไรอ่ะ
ชิมไหม
พริกเหรอ
ไม่ใช่
มันคือพริก
เขาบอกว่าลดความดันในโลหิตได้ด้วยนะเนี่ย
มันคือพริกเหรอ
แล้วเหมือนมันมีแคลเซียมมีอะไรหลายอย่างเลย
มันคือมันอันนี้คือพริกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
มันคืออะไร
ผักขี้หูด
หาที่หู
ภาษากลางเรียกอะไรแม่ไม่รู้
เปิดหาที่หูอ่ะ
เนี่ย แม่ยังเล่าไม่จบเลย
ไปกินโชว์พี่ๆเขาไป ไปนั่งข้างแม่กินโชว์เลย กินผักเก่งต้องถ้ากินผักเก่ง
ใส่พริกเยอะกว่ามะม่วงนะคน กินกับเพื่อน
ข้าวนั่งลงสิ
เพื่อนบอก
นั่นเดินกับแม่
ใครลุกก่อนเป็นหมา เอาน้ำซ่อนได้นะ
นั่นตัวนี้อ่ะ
ห้ามกินน้ำ ใครกินน้ำก่อนเป็นหมาอะไรเงี้ย อร่อย วันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวนะทุกคน ซื้อตลาดทีเดียว ยุ่ง หิวด้วยแหละ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สู้ตายเลยเนี่ย มันหอมน้ำอ้อย น้ำตาลอ้อย ปลาที่บ้านทำเอง ปลากระดีก็มีนะ สงสัยไปตัก ตอนปลาหมอมาหรือเปล่า ใช่ไหม มันใหญ่
อืม
ๆก้างออกก่อนทุกคน เดี๋ยวมันจะตามเหงียก นี่แหละ ให้อารมณ์เหมือนกินใน อะไรนะ ปลาร้าบองเหรอ
อืม
แบบดิบอ่ะ มันปลอดภัยนะ ปลาร้าที่บ้านทำเองเลย ก็อร่อยด้วยนะ หอมข้าวคั่ว ปลาร้า แซ่บยันผม แซ่บเด้อ ใครไม่เคยลองเมนูนี้ลองไปทำดู ไม่มีน้ำตาลอ้อยใช้น้ำตาลมะพร้าวแทนได้ทุกคน มันไม่ได้ออกหวานมากนะ ถ้าใช้น้ำตาลอ้อยน้ำตาลมะพร้าว มันจะหอม เราจะใช้น้ำตาลทราย มันจะหวาน หวานโดด ท่านอิ่มหรอก <coughs> เดี๋ยววันนี้ยังไงก็ ขอตัว ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เผ็ด จะพักไปกินน้ำก่อน เดี๋ยวพอแล้วไง ข้าวไม่กินเดี๋ยวจะกินเล่นละ ฉีกตอนเล่น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ใช่ เป็นกำลังใจให้ด้วย
กดติดตามกันเยอะๆเลย
มาอ้อนให้หน่อย
ต้องข้าวบอกพี่ๆหน่อยแล้ว
อ้วน
กดติดตาม
นั่งลงดีๆค่ะ
กดติดตาม
ให้แม่หนูด้วยนะคะ
กดติดตามกดติดตามและใครกดกระดิ่งด้วยครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โอ้